ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เนี่ย สวัสดีค่ะ SUiyi Channel นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก ในที่สุดเราก็มี YouTube Channel เป็นของตัวเองแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เลยขอเป็นนั่งคุยกันชิลๆก่อนละกัน หาอะไรทำ <laughs> ไม่ คือเกร็งมากจริงๆ ทุกคนไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงดีอะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ไฟใช้แสงในห้องช่วยเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้นะคะ ที่เราอยู่เนี่ยมันมืดฝนเมื่อเช้าฝนก็ตกด้วย
เอาเป็นว่าคลิปแรกของช่องเราเนี่ย มานั่งฟังเพลงชิลๆ และใช้ชีวิตในวันหยุดไปด้วยกันนะคะ
แสงไม่ค่อยมี เพราะว่าฟ้ามืด เหมือนฝนจะตกนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะทำความสะอาดห้องกันนะฮะ ทุกคน เกาหนึ่ง少年团นะคะ เป็นรายการของวาไรตี้ของจีนนั่นแหละ สนุกมากทุกคน โอ้ย
获得20分钟择赛时间，每队有一道。
มื้อนี้กินข้าวกับไข่เจียวนะฮะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ ขนมจีนกับน้ำเต้าหู้ งั้นลากันไปพร้อมกับมื้อเย็นเลยนะคะทุกคน ขอบคุณที่อยู่รับชมกันจนจบ และหวังว่าคลิปต่อๆ ไปก็จะได้รับการสนับสนุนจากทุกคน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ